โอเค ช่วยพ่ออ่านนะ นิทานเรื่อง
กระต่ายที่จู
กระต่ายตื่นตูม ณ ป่าใหญ่ ที่อะไร ณ ป่าใหญ่ที่อะไร จะอ่านไหมเนี่ย
ตาสมบูรณ์
ที่อุดมสมบูรณ์ กระต่ายตัวหนึ่งนอนอยู่
ใต้
ใต้ใต้อะไร
ใต้ต้นมะพร้าว
โอ้ใต้ต้นมะพร้าว
มะพร้า ว
อ๋อใต้ต้นมะพร้าว
ตกลงมา
ยังยังอย่ารีบดิ ขณะนั้นลมพัดแรง ทำให้ลูกอะไร
มะพร้าวตกลงมา
ตกลงมาเกือบถูกเกือบถูกใคร
มา กะ กะกะ
กะอะไร
กระต่าย
เกือบถูกกระต่ายดังตูม กระต่ายตกใจตื่นขึ้นคิดว่าอะไร
ฟ้าถล่ม
เออคิดว่าฟ้าถล่ม
เร็ว
จึงวิ่งหนีอย่างอะไร
รวดเร็ว
เอออย่างรวดเร็ว เอาไปไหนอะ
นุ่มอ่ะ
ฮะ
นุ่มอ่ะ
เอา เอาไปไว้ไหนอะนี่ไง เธอใส่ โอเค อ่ะ อ่านต่อไหมเนี่ย
อ่าน
จึงวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว สัตว์ต่างๆเห็นใครวิ่งมา
กระต่ายวิ่งมา
เอ อจึงถามว่าอะไร
อย่าตกใจอะไรง่ายๆ
<laughs> อย่าตกใจอะไรง่ายๆใช่ จึงถามว่านี่เจ้าอะไร
เราวิ่งหนีอะไรมา
เออเจ้าวิ่งหนีอะไรมากระต่ายตอบว่าไง
พัดถล่มหนีเร็ว
เออฟ้าถล่มหนีเร็วแล้ววิ่งต่อไปไม่หยุด สัตว์ต่างๆก็ตกใจวิ่งตามใครไป
กระต่ายไป
เออวิ่งตามกระต่ายไป จนมาพบกับใครเข้า
ถึงตัวเข้า
เออสิงโตเข้ากระต่ายรีบเล่าให้ฟังว่าอะไร
เรียกแข่งอะไรมาเนี่ย
เออใส่นมนี่แหละ เอาเล่านิทานก่อน
ไม่กินใจอะไรมาเนี่ย
ใส่นมหวานหวานอร่อย เนี่ยว่าฟ้าฟ้าอะไร
ฟ้าถล่ม
ฟ้าถล่มที่ใต้ต้นอะไร
ต้นมะพร้าว
ใต้ต้นมะพร้าวราชสีห์ได้ฟัง ก็ให้กระต่ายพาไปที่ไหน
ต้นมะพร้าว
มาพาไปที่ต้นมะพร้าวโอเคถูกต้อง
ต้นมะพร้าว
พอมาถึงต้นมะพร้าวราชสีห์ก็พบว่าเสียงตูมเกิดจากอะไร
กระต่าย
เกิดจากกระต่ายลูกอะไรลูกอะไรหล่นลงมา
มะพร้าว
ลูกมะพร้าวหล่นลงมาจึงบอกกับกระต่ายว่าไง
เร็วตรง
คราวหลังเจ้าต้องมีอะไร
ฮกิมั่ง
เออสติมั่งอย่าตกใจอะไร
ง่ายง่าย
ง่ายๆเพราะจะทำให้เกิดเรื่องอะไร
หลับตัด
เกิดเรื่องอะไร เกิด
เรื่อง
เรื่องวุ่นวายต่างๆตามมาเออ
วุ่นวาย
อ่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงอ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อย โอเคยิ้มหวานด้วย อืมยิ้มฟันห่างดีจังเลย